ฉันไม่ดีหรือเพราะเธอไม่พอ สวัสดีค่ะ เรื่องที่แป้งจะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ความรัก ถึงแม้มันจะไม่สมหวังแต่อย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ แป้งอายุ สิบแปด เริ่มคบกับแฟนเมื่อ สี่ เดือนที่แล้ว แฟนแป้งอายุ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เขาเป็นบุรุษพยาบาล แป้งเป็นคนที่ชอบผู้ใหญ่อยู่แล้ว เลยไม่ซีเรียสเรื่องอายุค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาห้าสิบเจ็ด เราเจอกันครั้งแรก หมายถึงพูดคุยกันอะไรกัน เพราะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ไปเที่ยวด้วยกันกับพี่ๆเพื่อนๆ ความสัมพันธ์เราพัฒนามากขึ้น เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย เวลาเดินไปในที่ที่มีคนมุงมาก เขาจะเดินอ้าแขนกันคนออกให้เรา เหมือนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวเลยค่ะ จนเขาบอกว่าเขาจริงใจกับแป้งนะ แป้งก็หลงใจอ่อน เขานี่จัดว่าเสือผู้หญิงเลยก็ว่าได้ เขาส่งมือถือให้แป้งดู แป้งก็ดู แล้วเขาบอกว่าทุกคนที่คุยด้วยตอนนี้ เขาจะไปเลิกคุยให้หมด ทีแรกแป้งก็ไม่เชื่อแต่เขาทำจริงค่ะ เขาเอามือถือเขามาให้แป้งใช้อยู่สักอาทิตย์ ไม่มีไลน์ ไม่มีสายเข้า ไม่มีข้อความอะไรเข้าเลยค่ะ แป้งกล้าพูดเลยนะคะว่าพอแล้วแหละชีวิตนี้ทั้งชีวิต แป้งไม่ต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ แป้งพอใจแล้วที่มีเขาอยู่ข้างๆ มีความสุขทุกครั้งค่ะที่อยู่กับเขา เขาดูแลเราดีมากช่วงแรก มารับไปส่งไปโรงเรียนวันที่ฝนตก เขาจะพยายามหาเรื่องมาหากันตลอด ความรักผู้ชายมักเริ่มจากหนึ่งร้อยผู้หญิงเริ่มกันที่ศูนย์คงจะจริง พอเวลาผ่านไปอะไรอะไรก็เปลี่ยน ความรักของเรามันเริ่มสวนทางกันค่ะ เขาได้บรรจุเป็นข้าราชการที่ต่างอำเภอ แต่ไม่ไกลมากขับรถแค่ ยี่สิบ นาทีก็ถึง แรกๆเขาก็กลับมาบ้านเป็นประจำมารับมาส่งเราประจำ แต่ไม่รู้เพราะอะไรเราจะทะเลาะกันทุกเดือนของวันครบรอบ ทะเลาะกันทีไรเขาก็เงียบไลน์ไม่ตอบไม่รับสายไม่เคลียร์ เป็นแป้งที่ต้องเข้าหาเขาตลอด ก่อนหน้าที่เราจะคบกันแป้งคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่ พอเริ่มคบกันแป้งก็พยายามคุยกับเขาให้น้อยลง เพราะไม่อยากให้แฟนไม่สบายใจ แต่จะให้เลิกคุยเลยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะคุยกันมาเกือบปี พอวันนั้นแฟนแป้งค้นมือถือแล้วเห็นว่าคุยกัน เขาก็โกรธ นี่เป็นเรื่องแรกที่แป้งทำให้เขาเสียใจค่ะ แต่แป้งก็ตัดขาดเลยนะคะ มีแค่แฟนแป้งคนเดียว แป้งแคร์ความรู้สึกเขามากค่ะ แป้งจะทำให้เขาเสียใจเรื่องแบบที่แป้งไม่ทันรู้เลยว่าเราเอาผิดนะ แล้วมันมีเรื่องที่สองคือ แป้งไปเม้นใต้โพสต์ของพี่เขาเล่นๆ แฟนแป้งก็โกรธค่ะ หายไปสองวันแป้งตามง้อมาก แล้วมาอีกเรื่องคือจะถามเรื่องเรียนของพี่เขา แต่คุยกันแค่เรื่องเรียนไม่มีอะไรเลยนะคะ คุยเสร็จก็ลบกลัวเขาไม่สบายใจ แต่พี่แกแอดเพื่อนมาค่ะ เลยจำเป็นต้องรับ พอเขาเล่นเฟซแล้วเห็นว่าเป็นเพื่อนกันเมื่อไหร่ วันนั้นอยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนลบเพื่อนไปแล้วนี่ แค่นั้นแหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราทะเลาะกันจนเป็นอาทิตย์ เราเครียดจนชักหามส่งโรงพยาบาลแทบไม่ทัน แต่เขาก็ไม่มาดูนะคะ เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวก็หาย หลังจากการทะเลาะกันครั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันเริ่มจืดจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าแป้งไม่เคยโกรธเขาเลย เวลาเขาไปเที่ยวเขาจะชอบไปนั่งกับผู้หญิง แป้งรู้แต่เก็บเงียบไว้ไม่อยากทะเลาะกัน วันนั้นมีผู้หญิงส่งข้อความมาประมาณว่านัดเจอกัน แล้วแป้งถามว่านี่ใคร เขาโกหกแป้งว่าแม่เลี้ยงค่ะ แป้งเสียใจมากแต่ก็เก็บเงียบไว้ จนกระทั่งเมื่ออาทิตย์ก่อนช่วงต้นเดือนตุลา แป้งไลน์ไปอ่านแต่ไม่ตอบแล้วบอกว่าทำงาน แป้งก็พยายามเข้าใจเขานะคะ งานเขาคงยุ่งจริงๆ พักเที่ยงแป้งโทรไปก็ไม่รับเรียนโทรไปก็ไม่รับ เฟซก็อ่านแต่ไม่ตอบแล้วก็ทะเลาะกัน หาว่าแป้งจุกจิกเขาไม่รู้จักเวลา ทั้งที่เมื่อก่อนแป้งไม่ต้องโทรไปหาก่อน ไม่ต้องไลน์ไปก่อน พอพักปุ๊บเขาก็จะโทรมาหาเราเลยค่ะ เขาเปลี่ยนไปจนแป้งตั้งตัวไม่ติด แป้งกลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจเขา เขาบอกค่ะ เวลาไปไหนแป้งไม่รู้ แป้งก็โทรหาไลน์หา เพราะเขาไม่บอก เขาก็รำคาญแป้ง มาถึงตรงนี้คงไม่ต้องให้พูดถึงความรู้สึกหรอกนะคะ มันร้าวไปหมดค่ะ มะรืนที่ผ่านมาเขานัดแป้งกินหมูกระทะ ดีใจมากไม่ได้เจอเขาหลายวันคิดถึงมากเพราะแป้งติดแฟน วันนั้นทั้งวันเลยล้างท้องรอไม่ได้กินอะไรเลย สุดท้ายเขาลืมค่ะ เขาบอกว่าเขาทำงานเพลิน ก็เลยต้องอดแป้งก็ตัดพ้อไปว่าน้อยใจ แล้วเขาก็ลบเพื่อนในเฟซบล็อกไลน์โทรไปไม่รับ ซึ่งแป้งไม่สบายอยู่ก่อนแล้วเลยทำให้แป้งหน้ามืด ตกบันไดลงมาจากชั้นสองหัวฟาดสลบเลยค่ะ แป้งก็บอกเขานะ เขาก็รู้ คือแป้งหวังแค่ให้เขามาเยี่ยมแค่นั้น แต่เขากลับตอบมาว่าเลิกยุ่งกับเขาได้แล้ว ยังไงแป้งก็ไม่เข้าใจเขาอยู่ดี ใช่ค่ะ มันคือการบอกเลิกครั้งที่สี่และเป็นครั้งสุดท้าย ที่ผ่านมาแป้งพยายามยื้อเขา แป้งยอมให้เขามีคนอื่นนะ ขอแค่เขาอยู่ข้างๆแป้งก็พอ แป้งพูดแบบนี้ เขาตะคอกกลับมาค่ะว่าอย่าเพ้อเจ้อไม่อยากฟัง น้ำตาไหลพรากเลย นี่หรอคนที่เรารัก นี่หรอคนรักของเรา เมื่อสี่เดือนก่อนทำไมมันช่างแตกต่างกันขนาดนี้ ตอนนี้แป้งทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่แน่ใจว่า แป้งไม่ดีพอสำหรับเขา หรือว่าเขายังไม่พอกันแน่ ตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะ ถ้าถามว่าแป้งยังรักเขาอยู่ไหม ยังรักและรอเขาอยู่เสมอ ถึงจะจบกันไปแล้วก็ยังทำใจไม่ได้ ต่อให้มีคนที่ดีกว่าเขาเข้ามาก็ไม่สนค่ะ แป้งยังคงรอเขาอยู่ แม้ว่าเขาอาจจะไม่คิดถึงกันเลยก็ตาม ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟัง หวังว่าจะได้รับฟังความคิดเห็นและกำลังใจ ขอบคุณค่ะ